สวัสดีครับ อันนี้ตะวันตกดินนะครับ วันนี้เราอยู่ด้วยกันตะวันตกดินนะครับ บรรยากาศดีโคตรนะครับ บรรยากาศดีมากๆเลย ครับผม สวัสดีครับ ขืนมาฟันผ่าคือเก่าอยู่ดาดฟ้าเหมือนเดิมครับ ดาดฟ้าคือเก่า อยู่ดาดฟ้าเหมือนเดิมครับผม มันเป็นหน้าที่ของเราแล้วที่เราจะต้องทำแล้วนะครับ หิวน้ำจัง เดี๋ยวผมไปพาไปรดน้ำต้นไม้กันเนาะ ตะวันก็จะตกดินสวยๆ เดี๋ยวพาออกไปดูตะวันตกดินนะครับ เดี๋ยวรดน้ำต้องรดน้ำต้นไม้แป๊บนึง ไปดูตะวัน ไปดูตะวันตกดินกัน เพิ่นยังไปเร็วอยู่ ตะเวนแลนเร็วขนาดเลยครับตรงนี้ แป๊บเดียวแบบ ถ้าสิบงามๆ เดี๋ยวมันไม่ทันนะครับ ตะวันสวยๆ เออ ตะเวนงามๆครับ ขอขอบคุณนะครับ ทุกคนนะครับ เพื่อนๆนะครับ เอ่อ ทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ ถือว่าเป็นกำลังใจอย่างมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ ผู้ติดตามหมื่นกว่าแล้วนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอให้เป็นเพื่อนกันดูแลกันแบบนี้ตลอดไปนะครับผม ขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ ทุกกำลังใจนะครับ ที่มีให้กันมาตลอดตั้งแต่ ทำมานะครับ เป็นเวลาสองเดือนกว่าแล้วนะครับ ขอบพระคุณครับผม แล้วเจอกันใหม่เนาะ บรรยากาศสวยๆนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ครับ